สวัสดีครับพบกับผมนายแบ็กบีนนะฮะกับเกม Summoner Wars วันนี้เราอยู่ใน episode ที่ 7 ของ Monster ที่น่าสนใจนะฮะ ไหนๆวันนี้ก็เป็น episode ที่ 7 นะฮะ ผมก็ขอเอา Monster 5 ดาวตัวที่ 7 ของผมมา โชว์ top form ของเขาหน่อยแล้วกันเนาะคือเขาฟอร์มดีมากฮะเขาค่อนข้างเจ๋งเลยแหละ ผมชอบมาก ทำ rune ให้แบบสุดๆเลย ซึ่งน้องคนนั้นก็เป็นธาตุลมนะฮะ ตอนแรกนะผมหาธาตุลมโจมตีแรงๆมาน้องไม่มาสักทีนะฮะ ไปไปมาๆเพิ่งจะมาตอนหลังหลังจากที่ทำไอ้โฮมุนครุสเป็นธาตุลมไปแล้ว <laughs> ผมเลยทำฟรีเลยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนโฮมุนครุสเป็นธาตุน้ำอีกเนี่ย โอเคสำหรับน้องนะฮะก็คือน้องโมโม่หรือจอมขมังเวทธาตุลมนั่นเอง น้องโมโม่นะฮะความพิเศษของเขาอยู่ที่ skill ติดตัวฮะตัวนี้ค่อนข้างแจ่มจรัสมาก skill ที่ 1 ของเขาโจมตีศัตรู2ครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส 35% ที่จะลดพลังโจมตีลงเป็นเวลา2 turn นะครับผม ถ้าอัพเต็มก็จะได้เพิ่มมาเป็นราวๆ 65% เนาะเพราะมันได้เพิ่มอีก 30% ใช่ skill ที่ 2 โจมตีศัตรูทุกตัวเลยโดยมีโอกาส 75% ที่จะลดพลังป้องกันลงเป็นเวลา2 turn นะฮะโจมตีเป็นกลุ่มแล้วก็ มีโอกาสถึง 75% แต่ถ้าอัพเต็มนะครับมันจะกลายเป็นว่า โอกาสถึง 100% นะฮะเพราะอัตราเอฟเฟกต์ลดพลังมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก 25% บวกกับ 75 ก็เป็น 100 เนาะแถมได้ damage เพิ่มขึ้น 10% cooldown ลดลง 1 ตานะฮะเหลือ 3 ตาโอ้โหแจ่มแจ่มสุดๆและ skill สุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยเจ๋งมากครับอันนี้คือทุกครั้งที่พรรคพวกโจมตีศัตรูความเสียหายจะเพิ่มขึ้นทีละ 5% ความเสียหายที่เพิ่มขึ้นนี้นะฮะไม่ใช่ความเสียหายที่เพื่อนเราทำได้เพิ่มขึ้นนะฮะเป็นความเสียหายที่น้องจะได้เพิ่มขึ้นหรือพูดง่ายๆว่า damage ที่น้องจะทำได้ในอนาคตเนี่ยในการโจมตีครั้งต่อไปอ่ะจะเพิ่มขึ้นทีละ 5% สูงสุดเพิ่มได้ถึง 200% นะฮะโดยความเสียหายจะไม่สามารถเพิ่มได้เกินครั้งละมากกว่า 50% ต่อการโจมตี1ครั้งนะฮะหรือ1 turn ของเพื่อนเรานั่นเอง อธิบายง่ายๆก็คืออย่างนี้ครับคือน้องเนี่ย มันนับ stack จากการมันเก็บได้ทั้งหมด40 stack ถูกป่ะ200หารด้วย5คือ40 stack ใช่เก็บ40 stack นะฮะแต่ว่า stack ของน้องเนี่ยเก็บไวมากเพราะว่ามันนับเป็นการโจมตีต่อฮิต นะฮะถ้า2เนี่ยโจมตีศัตรูทุกตัวถ้าศัตรูมี4ตัวก็คือแปลว่าเราได้4ฮิตเอ้ย4 stack นะฮะ4 stack เพราะเราโจมตีตัวละฮิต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  แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนที่แบบว่าทำได้ดีกว่านั้นอย่างเช่นน้องล่มลมนะฮะที่ท่า3ของเขาเนี่ยโจมตีศัตรูทุกตัวตัวละ3ฮิตนะฮะ3 4 12คือได้12ฮิตแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขว่าน้องจะเพิ่มได้สูงสุดแค่10ฮิต10 stack เพราะว่าสูงสุดไม่เกิน 50% 50% ก็คือแค่10 stack ใช่ไหมฮะก็แต่ว่าถือว่าเก็บได้ทีเดียว10 stack ก็ถือว่าคุ้มมาก และนอกจากนั้นนะฮะนอกจากเรื่อง damage ที่เพิ่มขึ้นของน้องได้นะฮะน้องยังลด ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูลง 20% ด้วยลดไปเลยมีเกาะมี buff เกาะไม่มี buff เกาะอะไรก็ตามนะฮะน้องลดไปเลยศัตรูโจมตี 1,000 เหลือ800ศัตรูโจมตี 10,000 เหลือ 8,000 อะไรเงี้ยฮะคือแบบลด damage ไปเลยแบบดื้อๆเลยเป็นแบบโอ้โห passive ที่ติด แบบถ้าใครเล่น Ragnarok มันเหมือนใส่ผ้าคลุม เลดิกป่ะ ใส่ผ้าคลุมเลดิกเอาไว้อะ <laughs> กัน damage 20% จากไร้ธาตุใช่ไหม โอเค เรามาลองทดสอบกันนะฮะว่าน้องแจ่มขนาดไหน เราจะลองทดสอบใน arena นะฮะ ในแนวตั้งรับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองโดยการตั้งมอนศัตรูให้เป็นตัว heal เยอะๆ ตั้งหลายๆตัวนะฮะ จะได้แบบว่า ในแบบเห็นความถึกของเขาเนาะ เราจะได้นั่นหน่อย เอาตัวอมตะไปด้วยก็ได้ ตัว heal มันหายไปไหนหมดวะ มอนผมไม่มีมอน heal อ่ะ อ๋อ ตัวชุบชีวิตนะ เหมือนบ้านผมนี่มอน heal น้อยจุงเนาะ อ๋อ เราเลือกแต่ธาตุแสงด้วยแหละ โอเค น่าจะพอได้ อ๋อ นี่ไงฟลานก็ได้ โอเค ทีนี้เราไปทดลองต่อสู้ดูนะฮะ โดยใช้ อ้าว น้องอยู่ในทีมพอดีเลย เดี๋ยวผมจะอยากจะแบบเร่ง damage สุดๆไปเลยนะฮะ ถ้าอยากให้ damage น้องสุดจัดประหลัดบอก น้องเป็นธาตุลมก็คงต้องใส่กิฟฟอนนะฮะ เพราะกิฟฟอนเพิ่มพลังโจมตีให้ monster ธาตุลม นอกจากนั้น เราอาจจะเอาร่มลมไปด้วย โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีตัว heal สิ เอาหมีไปไว้คอย heal โอเค เฮ้ย ไม่มีตัวลบ buff ลืม <laughs> ลบ debuff ดิ แต่ศัตรูไม่มีตัวศาสตร์ debuff อยู่แล้วไม่เป็นไร ก่อนอื่นเร่งความเร็วก่อนเลย ฟืบ อย่างนี้เราไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ stack ไม่เหมือนกับซุยกินะฮะ เพราะซุยกิเนี่ยเราจะได้ stack จาก turn ของเพื่อนนะฮะ 1 stack แต่ทีเนี้ย อันนี้มันนับเป็นการโจมตีไง ทีนี้เรามาดูท่านี้นะฮะ ท่าเนี้ยตามจริงจะต้องได้ 12 ฮิต แต่ว่าด้วยความที่ว่า passive ของน้องมันได้สูงสุด 50% ใน 1 ครั้งนะฮะ ก็แสดงว่าน้องจะทำได้แค่ จะได้นับแค่ 10 stack นะฮะ เพราะงั้นถ้าใช้ท่า 3 เสร็จปุ๊บ passive ของน้องโมโม่จะต้องขึ้นมา 10 นะฮะ 1 2 3 จริงๆต้องเป็น 12 แต่มันได้แค่ 10 เห็นไหม แล้วถ้าใช้อันนี้อีกจะได้อีก 4 ฮะ ดูที่จะติด 100% ไหม 2 ตัวซ้าย บ้าง โลแตกตัวหนึ่ง เอ้า หมีต้านทานไว้ได้ว่ะ ลืมดูเลยว่ากี่ stack นี่แน่ทุบตัวชุบซะเลย ฝั่งนู้นได้ฮิวบ้างไหมเนี่ย <laughs> จะตายกันหมดอยู่แล้ว พัชชา กี่ฮิตแล้วอ่ะ ถ้าเราโจมตีฮิตเดียวอย่างนี้ก็จะได้แค่ฮิตเดียวนะฮะ ถ้าไปพวกจักรบูมอะไรอย่างนี้ก็ได้เยอะนะ ไปกับพวกที่แบบโจมตีหลายๆฮิตอะ อย่างคาวเกิลอย่างนี้ก็ใช้ได้นะฮะ พวกที่แบบว่ามี damage หลายฮิต ท่าหนึ่งของน้องนะฮะ ตอนประมาณ 20 stack ได้ไหม โจมตีธาตุแสงนะ ปั้งปั้ง ดอกละ 3,000 นะฮะ เป็น 21 stack แสดงว่าเมื่อกี้โจมตีตอน 19 stack เนาะ แล้วก็ไม่มี buff อะไรเลยนะฮะ เราไม่มี buff โจมตี ไม่มี debuff โล่แตกนะ น้องโจมตีอยู่ราวๆ 6-7,000 นะฮะ มันดอกละ 3,000 กว่าเนาะ แต่เรารอดูตอน 40 เนาะ เราจะเลี้ยงฟานเอาไว้ เราจะไม่ฆ่าฟาน เราจะใช้ damage ฟานเป็นตัวคำนวณนะฮะ ใช้ตัวอื่นไม่เป็นไร ปึ้งปึ้ง อันนี้เพิ่มแล้ว แต่ว่า defense เขาไม่เท่ากัน เพราะงั้นเราไม่นับนะฮะ เราไปรอดูฟลาน ฟลานตอน 19 stack เนี่ย น้องโดนไปประมาณ 7,000 นาทีสัก 7,000 นะฮะ มัน 3,700 3,700 เนาะ แล้วเราจะไม่ได้ใช้โล่แตกไม่ได้ใช้ดาบอะไร buff ด้วยนะฮะเราจะแบบธรรมดาธรรมดาเลย ตอนนี้34แล้วนะฮะใกล้แล้วอีก6 stack ผมก็ลืมคิดเอามอนที่มันโจมตีหลายๆฮิตมาให้ตายเถอะโรบิน แปะโล่แตก <laughs> ไหนบอกจะไม่แปะไงโอ้ยแปะจนได้กูเอ้ย เดี๋ยวรอให้โล่มันหายแตกก่อนก็ได้นะฮะไม่เป็นไร ปึ้ง ปึ้งแต่ฝั่งเราไม่มี buff ดาบอยู่แล้วแต่มี speed ว่าแต่ผมจะเพิ่ม speed เพื่ออะไรวะเนี่ย เราจะปล่อยให้เขาโล่แตกอยู่นี่เอ้ยโล่หายแตกก่อนนี่หว่าชิบหายปล่อยไม่ได้แล้วดิ โอเคผมพลาดเองแต่ตอนนี้มี40 stack แล้วนะฮะ40 stack โดยที่ศัตรูมีโล่แตกนะแต่เรายังไม่มี buff ดาบเหมือนเดิมนะ damage เพิ่มมาเป็น 13,000 12,000นะฮะจากตอนแรก19 stack หรือตีประมาณ20 stack ก็คือ เพิ่มมาประมาณ 100% ใช่ไหม 100% เนี่ยมันได้อยู่ 3,700 3,000 3,700 3,700 7,000 อันนี้มีโล่แตกด้วยแต่ได้อยู่ 25,000 นะฮะก็จาก 7,000 กระโดดมา 25,000 ก็ถือว่าเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวทีนี้เราลองดูแบบที่มี ดาบด้วยดีกว่า เราลองใส่ buff ดาบ ผม lead หายไปอย่างเงี้ย อ่ะไม่เอาหมีก็ได้ เอาตัวช่วยเก็บ stack เร็วๆอย่างนี่อันนี้ก็เก็บเร็วเพราะว่าเขาตี2ฮิตใส่ศัตรูใช่ไหมแล้วก็จะตีฮิตที่3โดนทุกตัวก็คือ4 4บวก2เป็น6นะฮะได้ถึง6 stack เลยค่อนข้างไว ถ้างั้นเราเอาตัวนั้นไป แล้วเราก็เอา ตัว buff ดาบไปก็คือเอาน้องฟรานไปโอเค มาดูกันถ้ามีโล่แตกถ้ามี buff ดาบจะ damage ขนาดไหนนะฮะเราจะใช้ฟรานเป็นตัวทดลองนะฮะ ฟรานของเราจะเป็นหนูทดลอง ฟรานเป็นหนูทดลองหน่อย โจมตีธรรมดาดีกว่าได้ stack เยอะดีปังขึ้นมา6 stack อันนี้4เป็น10ปังเดี๋ยวเร่งความเร็วไปเลย เก็บฟานไว้เลี้ยงฟานไว้อย่าให้ฟานตาย โอเค แต่มันฮิวกันขนาดนั้นคงไม่ตายง่ายๆดูทรงแล้วเอ้าฝั่งตูจะตายเอง ดูดเลือดก่อน ก่อนจะตาย <laughs> เกือบตาย ปึ้งปึ้ง 7,000 7,000 โอ้ยโหดโหดไหม เอาไปลงได้หลายที่เหมือนกันนะฮะที่ผมใช้อยู่อันนี้ก็ได้4ฮิตแน่ๆปึ้ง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 แจกโล่แตกไปด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยนี่แน่ ปึ้งปึ้ง 13,000 14,000ตายไปแล้ว จัดการไปก่อน1ตัว เราเก็บ buff เอาไว้เราเก็บ buff เอาไว้ เรารอ40 stack แล้วเราค่อยนั่นทีเดียวนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วน่ะ40แล้วโอเคมี40 stack แล้วเดี๋ยวเรารอได้ buff ดาบกับศัตรูโล่แตกนะฮะต้องรอให้ศัตรูปีกหายก่อน เพราะว่าเราไม่มีตัวลบ buff เสียดายจริงๆเลย ถ้ามีตัวลบ buff นะฮะโอเคทำโล่แตก เอ้ายังโจมตีไม่ได้ฮะเรายังไม่มี buff ดาบแถมเราก็ดาบหักอยู่ด้วย แต่ธรรมดาธรรมดาก็ 14,000 แล้วนะ ใส่ buff ดาบก่อนรอเลยรอมันล้าง buff มันล้าง buff ล้างทำไมล่ะหนู ผมจะทำให้มันพอดีพอดีกันเนี่ย โล่แตกใหม่ พร้อมแล้ว โอเคไม่เป็นไรพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูกันว่า damage จะเป็นเท่าไหร่ มาแล้วศัตรูมีโล่แตกเรามี buff ดาบแล้วก็เก็บ40 stack เต็มนะฮะในเกมที่แล้วทำได้แค่ 12,000 13,000 ใช่ไหม2ฮิตเกมนี้ บึ้มบึ้ม 19,000 19,000 38,000 นะ พอมี buff ดาบขึ้นมาจาก 23,000 กลายเป็น 38,000 โอ้โห แรงนะเห็นอย่างนี้คือเหมือนไม่แรงแต่มันแรงนะฮะเราลองไปดูใน การต่อสู้จริงดีกว่า ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ผมน่าจะไล่ชื่อไปหมดแล้ว บ้านนี้ไหวไหมเนี่ย กลัว speed เขาเหลือเกิน แต่น่าจะพอได้นะผมกลัวตัวนี้แหละ แต่ถ้าเราเก็บเขาได้ก่อนก็น่าจะได้นะฮะเราไม่เอา เราอาจจะเอาตัวนี้ไปเร่งเก็บเกรดนะฮะเราได้ critical อยู่แล้วเอา rate เอานี่ดีกว่าเอานี่ไปแช่แข็งโอเค <coughs> ก่อนอื่นผม buff ดาบก่อน จากนั้นแช่แข็งให้หมด แล้วก็ปั่นแห้งปึ้งปึ้งปึ้งได้มากี่ stack แล้วเนี่ย14 stack นะฮะอ้าวเฮ้ย แป๊บเดียวกวาดจะเรียบแล้วว่ะเก็บนี้ก่อนเลย บึ้ม 5,000 5,000 ตัวนี้ผมกลัวที่สุดนั่นต้องรีบจัดการ เดี๋ยวนะเราต้องเลี้ยงศัตรูไว้ตัวนึงดิ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้ลองแล้วเนี่ยมันจะตายกันหมดก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย บึ้ม 17,000 โอ้โหยังเก็บ stack ไม่ครบเลยอะแต่ก็คือถือว่าแรงมากนะฮะในบรรดา การต่อสู้แล้วคือ stack เขาเก็บไวอย่างที่เห็นนะเก็บไวมาก เอาไปลงดันที่ไหนได้ใช่ไหม ที่เห็นผมลง ก็มีค่อนข้างเยอะเนาะโอ้แต่ว่าผมต้องไปรับลูกสาวแล้วฝนตกด้วยเดี๋ยวผมต้องเดินออกไปรับเอาไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ